สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับ มื้อนี้นะครับเขาสิมาอ่าเก็บหน่อไม้ สัญญาณว่า
บอกว่า
หน่อไม้เขาเริ่มวายนะครับเนาะเอิ้นว่าหน่อไม้วายหน่อไม้ช่วงปลายฤดูนะครับเนาะ สัญญาณจังไดว่า หน่อไม้เขาใกล้สิเซาออกนะครับเนาะพูดง่ายๆคือบ้านเขาเอิ้นเซาออกครับเห็นอยู่นะครับปกติเขาสิเริ่มออก เอ่อเนาะช่วงพฤษภานะครับเนาะ เป็นจะเป็นหน่อไม้ไม้ไฟนะครับเป็นหน่อไม้ไฟออกก่อน อ่าสัญญาณ บ่งบอกว่าหน่อไม้เขา สิเซาออกเนี่ยมันมีอย่างแน่ครับอันดับแรกนะครับ หน่อไม้สิเริ่มออกหน่อยลงนะครับปกติก่อนนี่สิ ว่าไม้ออกครับออกหลายครับนี่เบิ่ง นี่ครับไม้เก็บเนี่ยหลายครับออกเที่ยละ อ่าเก้านอสิบนอนะครับต่อเที่ยหนึ่งครับ อ่า อันดับที่สองสัญญาณบอกว่าหน่อไม้เขาสิเริ่มเบิดก็คือ อ่า หน่อไม้เขาสิเขาสิเริ่มเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าครับ เพราะว่าออกมาก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นนออ่อนนะ เขาเริ่มเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขาเหี่ยวปลายเริ่มเหี่ยวขึ้นนะครับ ปลายเหี่ยวขึ้น แล้วก็อันดับที่สี่ อ่าเพิ่นว่าหน่อไม้ผู้เฒ่าบอกว่ามันสิเริ่มแหลมนะครับเนี่ย ปลายแหลมได้นอนมันคือเก่าอยู่อันนี้ปลายแหลมๆของหน่อไม้ อ่า ผมสิพามาเบิ่งลูกเต้าของหน่อไม้ครับ เอาเบิ่ง นี่ครับ เพราะว่าเขาสิเริ่มหยุดออกนอคือเริ่มมีหน่อไม้เหี่ยวขึ้นปลายด้อแด้ครับ เนี่ยครับเป็นหน่อไม้อ่อนเนี่ยเป็นไม้อ่อนไม้เนี่ยนะครับเขาสิเริ่มเลี้ยงพวกนี้ครับ ถ้าค้าต้องออกลูกไหมว่าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนี่ยครับ อันเนี้ย เป็นกอขึ้นมาเนี่ยเขาก็สิขยายกอ อ่าหยุดออกลูกเพื่อจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก่อนเขาสิ ให้ลูกเต้าที่ออกก่อนเจริญเติบโตครับจะได้ลำใหญ่กอใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ อ่าครับ งานเห็นไหมครับนี่ละนี่เห็นว่านี่ ข้อหนึ่งที่ผมว่าไว้นะครับเขาเบิ้งนี่ครับนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ เขาจะเริ่ม ขึ้นต้นอ่อนต้นหยางแล้วครับนี่เพื่อจะเลี้ยงลูกเขาจะเริ่มออก เขาจะเริ่มออกหน่อยเพื่อจะเลี้ยงลูก กกลูกนั่นเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มนั่นนะครับ นี่ละ แต่ว่ามันก็ยังเหลือให้เขากินอยู่อ่า อ่าคือสัญญาณไม่ไหวเขาจะเอาอยู่ครับนอหนึ่งนี่ เขาออกน้อยลงอีหลีครับแตะกอนเนี่ยลากลากอยู่คุณ นี่แม่นเบิดเนี่ยนี่ต้นไม้ เขาก็เอา แข็งครับ แข็งกี่ดีเลย อืม อันนี้บักโอ้แข็งครับอันนี้บักลูกลานี่ปล่อยมันซะนี่ เดี๋ยวเราได้ไง บักลูกลาเขาก็สิมาเก็บหน่อไม้ครับเราจะมาหาเอาหน่อไม้ไปแกงนะครับเนาะ อ่า เพื่อ สิได้กินอีกเที่ยนึงปีหน้าเด้ เพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มวายแล้วอ่าเขาผมว่า หน่อไม้วายนะครับบ่วายวายวายเลยเด้หน่อไม้วาย เขาก็สิ หนึ่งเนี่ยเห็นว่า หน่อใหญ่ๆนี่ เอาหนึ่งหน่อ ไอ้หน่อที่สองดิโอ้หน่อนี่เริ่มเหี่ยวครับอันนี้ โอ้ วะ โอ้แมนอยู่ดอกครับนี่เพิ่นว่าปลายเริ่มแหลมแมนอยู่ดอกนี่ อันนี้เลยสิเริ่มแหลมนะครับสิเป็นใบขึ้นมานะ ไอ้หน่อหนึ่งมาเบิ่งดูนี่ เออ เอาละ ฮู้จัก ทำให้คนฮู้จักหลายๆครับเพราะว่า ไปยังสั้นเพราะว่าคนที่ฮู้จักของเราหลายเด้ต่อไปอ่ะ เพราะอีหยังครับ เพราะว่าเริ่มดังแล้ว เขาดังเด้ไปเบิ่งเขาเปียงเขาว่าเขาดัง นานครับเขาเริ่มเป็นคนที่เขาเขารู้คนรู้จักเขาหลายเด้ครับเพราะว่าเขาดังแล้ว เห็นป่ะลุกบึ้มบึ้มนะครับดังไฟครับ นานดังไฟ ดังไฟเพื่ออย่างเขาจะมาเผาน้ำไม้พร้อม เขาจะเผาหน่อยไปแกงแรงครับ ได้ทั้งหมดจากเนาะ อ่านอคนโทโอเคท่านผู้ชมครับ ถ้าเขาเป็นคนดังแล้วเขาจะเป็นคนเผาครับนี่เนี่ย มันบ่คือบ้านคือเมียงนะครับเป็นคนดังแล้วก็ต้องเป็นคนเผานะ เผาต้องไปไปแกงครับ มื้อนี้ได้หาเนาะ เออ นี่แหละคือนี่แหละครับอันนี้เป็นหน่อไม้ช่วงปลายฤดู ฤดูนกแล้ว เออเขาก็เริ่มเผาหน่อไม้ละ อ่าเขาเผาแล้วเขาก็มาต้มครับ ต้มเพื่อสิไปแกงครับ อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่องเคียงใส่ครับ มันที่มีเพิ่มมาคือบักโต๊ะไอ้บักอื้อแล้วก็เฮ็ด อันนี้ไข่อีตู อันนี้กำลังรอผักพวกครับลงหม้อสดรัว
นี่ที่เราเตรียมไว้เนาะ
ๆนี่เราเตรียมไว้ ก็คือใส่เห็ด
อ่ามีข้าวเบียร์มีตะไคร้สี่ห้าหัวเนาะแล้วเห็ดหูหนูขาดบ่ได้เด้อจ้า ลูกโดด
จะตกสูงแท้
ลูกโดดที่เราเตรียมไว้เราใส่ลงไป
ไปใส่ลงไป
ใส่บักอึนำตามเรามักเนาะ หรือว่าสับแล้วเนาะจ้ะมีเห็ด ค่ะ
อ่าพอแล้วสิเตรียมตัวกินข้าว
อ่ะน่าชมมึง
อ่ะ
น่ากินบ่
โอ้ น่ากินเยอะแต่แซ่บ มาครับที่นี่เราจะมากินข้าวเด้ อ่ะเอาแกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว หน่อไม้บ้านนี้บ่คือบ้านเพิ่น การเฮ็ดหน่อไม้เฮ็ดโคโลเคเรเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้ยำมานะ นานไป โอ้ คือบ่แล้วนี่เนาะคืออยู่ดอกฮะ แซ่บอยู่มีหลายสีดีนะ เอาละที่ไหน ทำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วมั้ง
บ่ตอน
บ่มัก อะ เพิ่นว่าแกงหน่อไม้รวมมิตรแล้วกัน บ่แม่นแกงเลียงหรอกโอเคเรียบร้อยละ เราสิมากินข้าว อ่าพี่น้องวันนี้มากินข้าวครับ วันนี้ไปเฮ็ดงานนี่กะดึกนะ มากินมีสองอย่างครับมี มื้อนี้บ่ได้หาปลาเขาก็กินปลาทะเลไปก่อน ต้มปลาทู ปลาหนึ่งสอง one two ปลาทูอันนี้ แกงหน่อไม้ สนุรักเกษตรอินทรีย์รวมมิตรครับมีหลายๆอย่างวันนี้มันค่อยสิแซ่บไป ใครมาตะคุณเนี่ย มาเด้อกินข้าวที่นี่ครับ ต้มปลาสอง ลองหน่อไม้ บ้านเฮาไปมากินข้าว มาเด้อกินข้าว อืมหวานปะแล้ว